สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆนะครับพี่น้องครับ เช้านี้กะพาพี่พาน้องมายามหนูซิ่งนะครับยามขวดหนูนะครับที่เราได้ใส่ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับพี่น้อง มาเบิ่งรังแรกกันเลยครับเบาๆหลายใหญ่ห่างครับพี่น้อง มีโตบ่ อ้าวมีหนึ่งตัวครับโอ้โห หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ โอ้ เอาแต้มแรกแหกมันครับพี่น้อง เขาใส่ไปทั้งเบิดเนี่ยสิบ หกหลังนะครับ สิบหกขวดนะครับ ขวดเบียร์ขวดเปล่า อย่าทิ้งนะครับ มีค่าครับมีค่า ใส่หาอยู่หากินได้ครับพี่น้อง สายนี่หนูบ่ค่อยหลายครับสายนี่ หนูซิงไม่เยอะครับ ไปเบิ่งหลังที่สองกันครับพี่น้อง สิเป็นจังใด หลังที่สอง มีตัวไหม มีตัวเปล่า โอ้ยบ่ถือกครับหลังนี้ โอ้มีหนูอีหลีบ่ ได้นี่ เอ้าสองขวดได้แต้มหนึ่งครับพี่น้อง <coughs> ไปพี่น้อง ไปอีกหมองหนึ่งครับอีกหมายหนึ่ง นี่เรามากับซาเล้งคู่ใจนะครับ ซาเล้งไหมครับพี่น้อง บรรยากาศข้างทางครับ กับป่าอ้อย อืมผมกำลังจะตัดอ้อยครับตอนนี้ ไปครับพี่น้อง <coughs> ไปลุ้นน้ำกันต่อครับ บรรยากาศเช้าๆครับ ไม้นี่ก็เป็นไม้ ที่เรามาใส่ ในคลิปก่อนนี้นะครับหลำหม่องเก่าก็ว่าได้ครับพี่น้อง รับมองเก่าก็ว่าได้ครับ เอา เบิ่งดิ หมดหรือยังหนูนี่ <coughs> โอ้ มีแต้มครับ ประมาณ สองถึงสามตัวครับผม เอา ไปเรื่อยๆครับ ยังมีตัวครับ ยังมีตัว ให้หน้าให้นี่ใส่ไปทั้งเบิดหกขวดนะครับ ใส่ไปหกขวดนะครับพี่น้อง อ่า นี่ขวดที่สองครับ โอ้ไม่มีเลยครับ ไม่มีแต้มเลยครับ ไม่โดนครับ ไม่โดน สายนี่สงสัยสิบ่มีหนูครับสายนี้ ยามครับยาม ได้ยะยามบ่ได้ยะลาเพิ่นว่านะครับพี่น้อง หาอยู่หากินนะครับมือหมานมือบ่แล้วครับ หนึ่งหลังนี้ครับ เอ้ามีตัวครับมีตัว นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ อาจจะ นี่จักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณสามตัวได้ครับ สายนี้ เบื้องหลังนี่ครับ อึ๊บชุบ อ้าวมีแต้มครับ สามตัวครับ นี่ครับ ตายแล้วครับตัวหนึ่งครับ อ่า มันหมานครับมันหมาน ไปต่อกันครับ <coughs> บรรยากาศครับ เป็นป่าอ้อยนะครับส่วนใหญ่ ป่าอ้อย สลับทุ่งนานะครับ นี่ครับ แต่มีหนูพุกคืออย่างนี้ครับพี่น้อง เบิ่งนี่ หมาย อ๋อพี่ครับ อีกหลังของเฮา โอ้ โมมีหนูครับมึง เดี๋ยวไปหูเลยครับว่าบ่ถือ นี่ แปลนเป่าครับแปลนเป่า ไม่มีครับไม่มี เบื้องหลังนี่ครับ มีตัวหรือเปล่านะครับ สวย โอ้โห มีตัวครับมีตัว นี่ครับ นี่ ประมาณสองถึงสามตัวได้ครับผม อืม พอได้แก้ครับพอได้แก้ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง อ้าวหมองเก่าหมองเก่า ประมาณสองแต้มครับผมเนี่ยครับ อ่า มือนี้เหี่ยวไปสามสี่หลังครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวใหญ่ไหมอีกหมองนึงครับ ได้ไว้หลายหมองครับพี่น้อง เอาขวดมา รอบนี้สิบหกขวดนะครับ มาลุ้นหลังนี้ครับ เป็นยังไง มีตัวไหม โอ้โหสองเต็มนะครับประมาณสองเต็ม นี่ครับมีตัวครับมีตัว ดักหนูซิงครับ หนูสริงหนูสริง ไปพี่น้องลุ้นกันต่อครับ เหลืออีกอยู่ สี่ขวดหรือห้าขวดนี่แหละครับพี่น้อง ขั้นนี้เป็นหนูซิ่งลายนะครับ นี่ครับนี่ หมองเก่าหมองเก่าหมองเก่าให้มันถือกูละบ่เอ้ย ครับเออเป็นไงครับ นี่ครับ มีตัวครับมีตัว สามสี่ตัวครับขวดนี้ไป บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ การหาอยู่หากิน แบบง่ายๆนะครับ กับชีวิตคนบ้านนอกบ้านนานะครับ พี่น้อง เบื้องหลังนี้ครับ อ้าวหลังนี้บ่ถือเลยครับหลังนี้ สงสัยออกครับ ใกล้กันโพดบ่ครับ โอ้เหี่ยวไปหลายครับมื้อนี้ สามหลังสี่หลังครับ เหี่ยวในที่นี้คือบ่ถือนะครับ เบื้องหลังนี้ครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ โอ้ยตายฮะนี่ แย่แล้วครับแย่แล้ว ใส่หน่อยใส่หลาย มีค่าส่ำเก่าเนาะพี่น้อง คันมันสิบ่หมานก็ได้ นี่ครับ เบื้องหลังนี่ครับเบื้องหลังนี่ เป็นสีมนๆครับกดเป็นสีมนๆ เออ ยัดขวดเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ มีตัวครับมีตัว ขวดมนเลยครับ ประมาณสี่ถึงห้าตัวได้ครับผม อ่า ให้นี่ใส่ไป สี่หาหลังครับ ช่วงนี้ถือกสองบ่ถือกสองครับ อ่ะไปลุ้นหลังสุดท้ายกันครับพี่น้องครับ เป็นยังไง เบิ่งหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย วางขวดก่อนนะพี่น้อง ขวดเป็นสีมนมน โอ้หมดเขาครับพี่น้อง หมดเขาก้อนนี่บ่ถือเลยครับนี่ ไม่โดนครับหลังสุดท้ายเหี่ยวครับ ไม่โดนครับไม่โดน ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม subscribe นำเด้อครับพี่น้องครับ คลิปหน้าหาอยู่หากินกันใหม่นะครับ พี่น้อง คลิปนี้ขอลาพาจากพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี้นะครับ ชมภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้าๆนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พี่น้องครับ